สวัสดีครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มของเราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังปลูกไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า ไม่มีต้นชูการ์เคนเนาะเดี๋ยวรอให้เขาโตไปก่อนละกันแต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไป ลงถ้ำกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอเก็บของแป๊บหนึ่งของเยอะเหลือเกิน slab ผม craft มาเยอะมากเลยนะ ธนูเก็บถังน้ำเก็บ โอเค เก็บ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับที่ผมต้องเก็บ ส่วนถ้ำที่ผมจะไปลงก็จะเป็นถ้ำ นี้ เอ้า เดี๋ยวนะ ผมต้องขุด ทางขึ้นอีกเหรอ เอ้า โอเค เดี๋ยวผมขุดไปฝั่งนี้แล้วกัน เพราะฝั่งนี้มันไอ้นี่อยู่ มันมีต้นชูการ์เคนอยู่ ปลาเดี๋ยวเราบุกกัน ฝากดินไว้หน่อยได้ไหม ฝากไว้ตรงไหนสักที่หนึ่ง ฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ไปทางไหนนะที่มันไม่ใช่ทางตัน น่าจะทางนี้นะครับ ผมว่า เดี๋ยว เราต้องคราฟทอดมาด้วยนี่ ใช่ เราต้องคราฟทอดมาด้วย เอามาให้หมดเลย บุกถ้ำกัน ไหนๆเราก็มีฟอร์จูน3แล้วเนาะ เมื่อกี้ผม ขึ้นไปใช่ไหม แต่ยังขึ้นไม่สุดใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนแล้วกัน เอาให้สุดครับ ไหนๆก็ได้มาแล้ว อุ๊ย สปอนต่อหน้าเลยเหรอ ระเบิดนะ นั่นแหละ ตันนะครับทางนี้ แล้วอีกทางหนึ่งล่ะ มีอะไรหรือเปล่า มีถ่านให้สักกองสองกองไหม หรือว่ายังไง โอ้เล่นสองตัวเลยเหรอ เอาจริงปะเนี่ย ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว อุ๊ย ต้นอะไรวะ อ๋อ ผมว่าแล้วผมโดนตัวอะไร อ้าว สะท้อน มันมีสะท้อนกลับด้วยเหรอ โอเค ผมคิดว่าผมเจอถ่านแล้วนะ ขุดมาเลย ฟอร์จูน3เรา อุ้ย เยอะอยู่นะ ดีเลยอย่างนี้ โอเค ปักทอดไป แล้วมอนเตอร์เกิด ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยว ขอปักทอดไว้ก่อน แล้วมอนเตอร์เกิด มอนเตอร์เกิดมาแล้วเจอยุ่งเอา ถือว่าเยอะอยู่นะ ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โอเคใช้ได้ โอเคอันนี้คือเหล็ก ก้อนเดียวปะ2เฮ้ยลงไปลงไปดิ3 4 5 6 7 8 9 10เราได้มาเท่าไหร่ โอ้โห ขุด10บล็อกได้มา20บล็อกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหมผมเกือบไม่เห็นแล้ว โอเค เนียนอยู่นะครับไปเล่นไป ป่ะลงกันต่อครับหุยตรงนี้ เอ้า มันหลอกให้เราลงมานี่ว่าโถเดี๋ยว ขุด copper ไปด้วย เผื่อได้ใช้นะครับขุดไปสักนิดนึงคงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้ง เนี่ยได้มาเยอะแล้วเนี่ยโอ้โห ขุดทีนี้เป็นชุด เหลืออยู่ผมว่าเราพอละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าขึ้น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 ทางนี้มันเป็นทางตันนะ โอเค แบบนี้เอา วางดิ ขึ้นไป เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งกันนะครับ เก็บ อุ้ยได้ธนูมาได้เหรอ เฮ้ยดีเลยได้ธนูมาใช้ด้วย ทางนี้ไม่ใช่อันนั้นคือทางที่เราขุดถ่าน เราต้องไปทางนี้ ไป อันนี้คือทางออกนะครับ ตอนนี้ข้างนอกน่าจะมืดละ มีเหล็กตรงนี้ด้วยเหรอ ขุดมาเลยทางนั้นอะ โดดเอา ทางนี้ตันหรือเปล่า มันมีทางแยกไปอยู่ไม่น่าจะตันนะผมว่า ฮะ อะไรอ่ะทำไมถ้ำในมีแค่นี้เอง มีแค่นี้จริงดิ เราได้เหล็กมากี่ก้อนเนี่ย37ก้อนแล้วก็บล็อกถ่านอีก ชุด2ชุด น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วฝั่งนี้น่าจะตันนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน จริงด้วย ถ้ามันก็มีอยู่แค่นี้อะนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวปักท็อตให้เลย อุ๊ย อุ๊ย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 ไม่เอาไม่เอา มอนเตอร์เยอะเกิน <laughs> เตียงผมก็อยู่ข้างบนด้วย ขอนอนเตียงชาวบ้านหน่อยละกัน ทำไมพวกนายไม่มานอนกันนะ เพื่อน ทำไมพวกนายไม่มานอนกันไปอยู่อะไรบนหลังคา แปลกๆนะพวกนี้ ไปนอนเร็วไป โดดลงไปเลย มาอยู่อะไรตรงหลังคา เดี๋ยว นายจะยิงกูเลียมเราตายเหรอ โหดไปไหน อ้าวตีกันแล้วทีนี้ โกเลมนายเข้าไปอยู่อะไรตรงนั้นออกมา โดนมันยิงฟรีจนเกือบตายแล้วนะโกเลมผม แต่ผมขุดรั้วออกเลยแล้วกัน ไม่น่าจะตีกันได้นะผมว่า ขอนอนด้วยคนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาถ้ำใหม่ลงได้ไหมทุกคน ไม่เดี๋ยวว่าแต่ว่าทางนั้น ผมปิดทาง นี่ฟาร์มเราอยู่ตรงนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมทุบเตียงไปด้วยดีกว่า เวลามืดจะได้นอน เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงถ่านก็เอาไปชุดเดียวพอนะครับเหล็กก็เก็บไว้เลย รั้วก็เก็บไว้เลยอ่ะ ของเต็ม เอาอะไรทิ้งดีอ่ะ ผมเอาเป็นเนื้อเน่าทิ้งแล้วกันเนาะ แล้วก็เก็บของไว้ ดอกไม้นี่ออกมา โอเค ดอกไม้นี่ก็ ปลูกตามนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย ปลูกไปเลย เนื้อเน่าก็ทิ้งซะ มีลูกธนูอยู่ใช่ไหมมีจริงมาเอามาเลย ผมหาถ้ำแถวนี้ลงดีกว่า นี่ไงถ้ำที่เราลง น่าจะตันละ ตรงนี้ไปได้เหรอ เป็นน้ำไม่น่าไปได้ มีอีกหรือเปล่าแถวนี้ ตอนนี้ผมยังไม่เจอถ้ำนะครับ สงสัยจะไม่มีจริงแถวนี้ เฮ้ย ข้างหน้าใช่ไหม โห ไม่ใช่ถ้ำ ผมกลับฝั่ง ไปฝั่งหมู่บ้านเราดีกว่า เจอแกะตัวนี้2ตัว โห สปอนต่อหน้าเลยเหรอเจ้าแกะ นี่น่าจะเป็นบ่อลาวา บ่อลาวาจริงไหนเขาไปดูฝั่งโน้นบ้างดิ เผื่อมีถ้ำให้ลงบ้าง นี่ไง ผมเจอละ ใกล้หมู่บ้านใช่ไหม โอเค เราข้ามตรงนี้ไปน่าจะเจอแค่หมู่บ้าน นี่ น่าจะใหญ่นะครับ ถ้ำนี้ผมว่า ไม้เราพอไหม ไม่รู้ ลงไปก่อนแล้วกัน อุ๊ย โดนพิษเต็มๆเลยผม โห 40 วิ น่าจะ ตายก่อนหรือเปล่า ไม่ตาย น่าจะเหลือแค่ครึ่งหัวใจ ไอ้เยอะ โดนเต็มๆเลยผม ครับทอดมาก่อน ครับมาให้หมดเลยแล้วกัน ครับมา อุ้ย 64 อันเหรอ ครับมาทั้งนั้นนะ โอ้โห เต็มน้ำเต็มเนื้อสำหรับทอดเนาะ เดี๋ยวเอาบล็อกขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมจะขุด ฐานข้างบนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีฐานละ ฐานมีอยู่แค่นี้เองเหรอ มีน้อยจัง นี่ไง เยอะอยู่ โอเค อุ๊ย Enderman ผมว่าเราอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า เอามาเก็บมา creeper เหรอ โอเค ดีนะผมมีลูก เฮ้ยทำไมทางแยกมันเยอะจังอะ จะจำทางกลับบ้านได้ไหมเอ่ย ทางแยกเยอะขนาดนี้ เฮ้ย ตกใจหมดเลยเพื่อน อย่าโล่จะพังแล้วเนี่ยใช่ไหม โล่จะพังแล้วเนี่ย ผมขอไปห้องเล็กๆก่อนละกัน ตันนะครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่เลยนะครับผมว่า เกาะพัง ไม่ใช่เกาะพัง โล่พัง creeper ระเบิดเมื่อกี้ เอาสโล่ผมพังเลย ผมยังไม่ไปนะครับตรงนั้น น่าจะอันตราย เดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆนี้ก่อน ตรงนั้นคือทางกลับของเราใช่ไหม ตรงนี้มีถ่านด้วยแหละ ไม่ใช่ถ่าน เหล็ก โอเค ขุดเหล็กมาก่อน อุ้ย ไปไหนละ หายเฉย อุ้ย เราก็มีเหมือนกันนะเว้ย ธนูอะ ไปไหนละ มานี่เลย <laughs> โอเค ไม่ได้ธนูเพิ่มเติมนะครับ ว้าย monster มันเยอะจัง เดี๋ยว monster เยอะไปนะครับเฮ้ยทำไมเหล็กตรงนี้เราไม่เก็บดีแล้วตัวดี มาเยอะขนาดนี้ใครสู้ไหววะ ไป เอาดิ จังหวะนี้ไม่สู้ใครครับ จังหวะนี้ดูดิ ไม่สู้สกิล ซ้ำให้ เดี๋ยวซ้ำให้เพื่อน เดี๋ยวเราซ้ำให้ เอามาครับนำกันเลย นี่ธนู เดี๋ยวเราใช้เอง โอเค เราค่อยๆไปนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ monster เยอะนะครับ ดีนะมีโล่ โอเค ปักท็อต อย่าได้เกิดเลยพวก โว้ถ้าเยอะขนาดนี้นะ โว้ ไป ไม่ไหว เยอะเกินไป ดูดิ <laughs> skeleton ก็ลงมาด้วยเลยได้ไหม ไปเลยอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะมาขุดแร่ของฉัน นายมายุ่งทำไม อุ๊ย โดนก่อสะท้อนเหรอ สเกลไม่ลงมาเหรอ ทำไมไม่ลงมา ไม่ลงมาผมขุดเหล็กแล้วนะ สเกลมันไปไหนละ ผมไล่ปักทอนให้หมด นี่ จริงกันแล้วอ๋อโอ้หน้าจอสะบัด ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าไม่สู้ใครนะครับมาดิ เอาดิ โป๊ะเข้าให้อ้าว ไม่สู้ไอ้ตัวนี้ มีธนูให้ปะเนี่ย มีแต่ลูกธนูนะครับ ไม่มีอะไรให้เลยตรงนี้โอ้โหโคตรอันตรายบอกให้ เดี๋ยวอันนั้นมันคือทางกลับบ้านเราอ่ะ นี่ครับทางกลับบ้านเราคือทาง ข้างบนนี้นะครับ อย่าหลงเป็นพอ ผมจะจำไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวลองลงไปข้างล่างดู ลองดูนะครับว่ามีอะไร มีฐานก็ขุดฐานมา น่าจะตัน ถ้าเป็นถ้ำตันนะครับผมจะอุดไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้เราหลงเพิ่มเติมเนาะเพราะเราอาจจะหลงไปได้นะครับอาจจะหาทางออกไม่เจอนะครับ ก็อุดไว้เลย เดี๋ยวผมตัดสะพานนี้ออกดีกว่า จะได้ไม่หลงเนาะ ดูดิ ผมไม่รู้นะว่าข้างล่างเป็นอะไรแต่ตอนนี้ <laughs> ซอมบี้เยอะมาก อุ้ย ตีเราเหรอเพื่อน ตีเราเหรอเพื่อน เป็นไงกระเด็นไกลดีไหมเพื่อน โทษผมหนีแค่3ชุดเองอะมันแค่เพิ่มก็ได้นะแต่แบบ เราไม่มีไม้แล้วอะ โอ๊ย เดินยาก เอ๊ะเพื่อน ไม่ได้มีคนเดียวนะเว้ยเราก็มีนะเว้ยอุ๊ยยิงไม่โดน นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เกือบตกทุกคนต้องปักรอบๆไหมเนี่ยเพื่อจะไม่ให้มอนเตอร์มันเกิดเนาะ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีผมว่า เมื่อกี้มันจะได้มันฝรั่งมาด้วยใช่ปะ โอ๊ย มองแต่ตูนี่ไม่ดูอะไรเลยผม โอ้โห ก่อทองทั้งตัว เอาล่วง โอ้นี่ก็ก่อทอง ไป ล่วงไปแล้วอ่ะ <laughs> น่าจะล่วงไปแล้วนะครับ ดูข้างล่างนั่นดิโคตรน่ากลัว เจอเหล็กขุดเหล็กก่อน เราบอกทอดระหว่างทางมา เราเจออะไรบ้างวะ โอ้ยอย่า อย่าล่วงเด็ดขาดขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ผมจะไปขุดถ่านนะครับไม่ใช่อะไร ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเหรอ ตันมันมืดหรือยังวะ ผมว่าเราควรนอนไหมหรือยังไง ผมว่ามันน่าจะมืดแล้วนะ มืดจริงเลย แล้วผมจะลงไปยังไงวะเนี่ย ตรงนี้เราไปได้อยู่ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เราไปได้อยู่ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรือเปล่าวะ ผมว่าเราควรอุดลาวาตรงนี้ อย่างนั้นแหละ นายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นกันอ่ะ ตาย อีกตัวตกลงไปไม่ตายได้ไง อุ้ย ไม่เอา ไม่เล่นด้วย มันมีสลามด้วยเหรอตรงนี้ ว่ะสลามเกิดว่ะตรงนี้ ผมว่านะ เราต้องหาทางลงแล้วแหละ จะลงทางไหนดีก่อน ประเด็นคือเราไม่ได้เอาถังน้ำมาด้วยไง ขออนุญาตขุด ดิ่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทอดจะหมด ใช้วิธีขุด ใช้ ว้าย ผมไม่คิดว่าเป็นหลุมตรงนี้ ตกใจหมด ว่าไง creeper ระเบิดเลยปะ เดี๋ยว วางบล็อกตรงนี้แล้วก็วางท็อต โอเค ค่อยๆลง อี บอกว่าค่อยๆลงไม่ใช่หรือ รีบลงมาจังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มาจากไหนกัน อุ้ย ยิงกันสิ ยิงดิ โอ้โห เดินไปซะไกลเชียว เดี๋ยวเพื่อน เดินไปโคตรไกลเลย เมื่อกี้มันจะเจอ redstone นะครับ ขุดมาหน่อย อะไรเพื่อน เอ้า นัดเดียวจอดเลย หมึกเรืองแสงอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้า ตรงนี้คือทอง หมึกเรืองแสง ผมว่าผมเจอเพชรแล้วนะ ทำไม monster ตรงนี้มันเยอะจังวะ มันเยอะแปลกๆนะ เดินมาสิเพื่อน เอา ยังไม่ตาย โห เดี๋ยว เยอะไปป้าพ่อหนุ่มทั้ง creeper มีทั้งซอมบี้ โอ้โห ซอมบี้หลายตัวเลยนะครับ อยากระเบิดก็ระเบิดเถอะ เฮ้ย มีตัวผือฟั่วด้วยเหรอ นี่ไง ขุดเพชรดูนะครับว่าจะได้กี่เม็ด เม็ดเดียวก็เม็ดเดียว ยิงอะไรนักหนา ไม่เคยยิงหรือไงหืม เฮ้ย โอเค ได้ธนูมาอยู่ ใช้ได้ creeper เดี๋ยว เอามารวมกัน แล้วก็ทอดออกมา ซอมบี้มันเยอะไปไหนเฮ้ย มีซอมบี้เด็กด้วยเหรอ ไม่ขอเล่นด้วยไม่ซอมบี้เด็กเนี่ย วิ่งเร็วเกิน โอเค เพชรนะครับ ได้มาเยอะ อุ้ย กี่ก้อนเนี่ย 7 ก้อน เดี๋ยวขุด redstone ไว้ด้วย วิ่งดิเฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้เด็ก 2 ตัวเลย ตัวเดียวนะ มี creeper เลย เกาะสะท้อน โดนจนตายเกาะสะท้อนอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งยิงดี น่าจะ 64 อันสุดท้ายละ เฮ้ย เจอละพิษ โหด เมื่อกี้ซอมบี้เด็ก นั่นไง ว่าละ ตีผมอัดบล็อกด้วย ซอมบี้เด็ก ติดบล็อกเหรอ เฮ้ย มันหลอก มันล้อหลอกนี่หว่า เฮ้ย อันนี้คือโครงสเปาอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ แมงมุมนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย เกาะม้าทอง เก็บไม่ได้อีก โอเค จำพิกัดตรงนี้ไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมแคปภาพไว้เลย ตอนนี้ไม้ผมก็หมด ทอดก็หมดนะครับ แน่นอนว่าเราไปต่อไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อะไร เจอกระดูกมาตีเราเหรอ?